ค่ะกลับมาๆ <chuckles> ค่ะอา
ค่ะ อืม กลับมาสวยกันดีกว่านะ ค่ะ มีวิธีการทำผมใช่ไหม
ใช่แล้วเป็นทรงผมแบบว่าผู้
อย่างที่บอกอืม
คุณผู้หญิงหลาย ๆ คนอาจจะมีปัญหาไงกับเรื่องทรงผมเวลาจะไปไหนทีแบบว่าทำทรงอะไรดี
อืม
คือคิดทรงไม่ออก
จริง <chuckles> จริง <chuckles>
เลยใช่ไหม เอ อ ค่ะ ก็เลยมีมาฝากกันสำหรับทรงผม
ค่ะ อืม
เรียกว่าทรงผมง่าย ๆ แล้วก็ทำให้คุณแบบว่าเป็นผู้หญิงชิค
ค่ะ
ๆ นี่เก๋
อืมชิค
ๆ ได้ใช่นะคะอา
ๆนะ ชิคแปลว่าเก๋ใช่ไหม
<laughs> เป็นผู้หญิงเก๋ ๆ แบบมั่นใจ
<laughs> บางทียังแอบงงนะศัพท์พวกเนี้ย เอ
<chuckles> ค่ะ
อ
อามาเริ่มกันที่ทรงแรกเลยดีกว่าค่ะอันนี้เขาเรียกว่าทรงดังโงะ
ค่ะ ค่ะ
อา หลายๆคนทรงมีรูปไหมเอ่ย
ดังโงะอ๋อ
เราใส่รูปมานะ ทรงดังโงะเป็นยังไง ก็ทรงดังโงะก็เหมือนเป็นแบบว่าทรงกลมๆบนหัวอะถ้าพี่นุกจะสังเกตก็จีจะชอบทำมาบ่อยมาก
ค่ะ อืม ใช่
ใช่เป็นทรงขี้เกียจไง
เป็นทรงที่ง่าย <chuckles>
เป็นทรงแบบว่าพอเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ขมวดขมวดไว้บนหัวอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อ่ะ ตรงนี้ก็คือง่ายๆในกรณีเขาบอกว่ากรณีที่ผู้หญิงเนี่ย คุณผู้หญิงเกิดผมมัน หรือว่าไม่ได้สระผม
ค่ะ
ผมฟูจัดทรงยากอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันจะสามารถกลบเกลื่อนได้เป็นอย่างดี
ใช่แล้วก็กะกล้าวขึ้นไปข้างบนไง แล้วก็แบบว่าทำเป็นกลมๆไว้
ค่ะ อา
แล้วก็แบบอาจจะใช้กิ๊บดำติดเหน็บอะไรอย่างงี้นะคะ
ติดก็ได้หรือว่าเอาอะไรมาติดเพิ่มเสริมก็ได้อืม
อา ใช่ หรือว่าบางคนอาจจะใช้ของจีอาจจะใช้เป็นแบบว่าเราใช้ยางรัดใช่ไหมแล้วก็แบบว่ารัดแบบมั่วๆ
อืม
แล้วก็ขยุกๆให้มันแบบว่าดูเยอะๆ
อา อ๋อ ให้มันแบบยุ่ง ๆ ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ มันก็อาจจะดูแบบว่าเป็นทรงใหม่ขึ้นมาแบบทรงเฉพาะกิจของเราอะไรอย่างงี้นะคะ
อาใช่เออ <chuckles> ค่ะ
อาค่ะ อีกทรงหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าทรงมวยต่ำ
มวยต่ำ
ทรงมวย อาทรงมวยต่ำหลายๆคนแบบว่าทำยังไงล่ะ
อืม
หลายๆคนคิดแบบว่าถ้าเป็นมวยก็จะยากนะ
อืม
ต้องรุ่นคุณแม่ถึงจะทำแบบสวยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ น่าจะมวยอยู่ข้างล่าง
อันอา อันนี้ง่ายๆก็สำหรับอาจจะเป็นคุณผู้หญิงผมยาวสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมเท่าจีก็น่าจะทำได้มั้งเหมือน
แล้ว คนผมซอยส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้นะเออ
ใช่ๆเพราะว่ามันจะหลุดไง ไม่สวยแต่ก็อาจจะสวยไปอีกอย่างหนึ่งคือว่ามีการหลุดแบบกระจายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันจะหลุดลุ่ย เหมือนนางเอกหนังจีนแบบว่านะ
ใช่ อา
ค่ะ
ค่ะ ก็เวลา อ่า เรารัดผมใช่ไหมสำหรับมวยต่ำรัดผมก็อาจจะถักเปีย
อืม ค่ะ
อ่า รัดเหมือนรวบไว้ต่ำเท่าท้ายทอยนะคะ แล้วก็ถักเปียซะ พอถักเปียเสร็จแล้วเนี่ยก็ อ่า ใช้หมุนน่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นวงกลมอะ
อืม
อา แต่ว่ามันก็จะแตกต่างกับดังโงะ คือดังโงะจะอยู่ข้างบนนี้ใช่ไหม จะเป็นแบบว่าผู้หญิงแบบว่าเหมือนญี่ปุ่นน่ารักๆหน่อย
อืม
อ่า ถ้ามวยต่ำก็อาจจะอยู่ตรงตรงท้ายทอยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทรงนี้คืออยู่ข้างล่าง
อันนี้ก็อาจจะหาพวกกิ๊บพวกเป็นเพชร เป็นกิ๊บเพชร
ค่ะ
กิ๊บโบต่างๆมาเหน็บแบบน่ารักๆอะไรเงี้ย
อ๋อบางคนก็ปักปิ่นนะ
ใช
อื่
ใช่ไหม ก็อาจจะแบบว่าได้อีกทรงหนึ่งเป็นแบบว่า
ม สวย ใช่
รถ เขา เขาเรียกว่าอะไรอะ รถอีกอายุหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม อาจถ้าถ้าอยากจะแบบว่าใช่
อาจจะดูหรูเรียบอืม
ถ้าอยากจะหรู อยากจะหรู อยากจะเป็นแบบว่ามีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีอายุขึ้นมาสักนิดหนึ่ง <chuckles> ดูแบบว่าน่าน่าเชื่อถือ
จะดูแก่ทันทีแค่ระดับสูงกับต่ำนะเออ
อา น่า ใช่ น่าเชื่อถือสักนิดหนึ่งก็อาจจะทำต่ำลงมาสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
อา ต่อไปนี้เขาเรียกว่าผม อ่า ลอนมี volume ค่ะ
ผมลอน
อืม อันนี้ถ้า
อย่างงี้ก็ได้นะ อย่างที่จีทำ
ใช่ อ่า ง่ายๆเลยมันเขาบอกว่าถ้าคนผู้หญิงที่คุณผู้หญิงที่ผมแบบค่อนข้างจะเป็นคลื่นอยู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
อันนี้จะง่ายหน่อยเพราะว่าคุณแค่หาเจลหามูสต่างๆมาขยุกขยุก
อืม อืม
อ่าเสร็จแล้วใช้ไดร์ใช้ไดร์เป่าผมอะค่ะ
แต่ให้มันเรียบไม่ต้องฟุ้งอืม
ไดร์หน่อยอ่าแค่นี้ก็ได้แล้วออกจากบ้านได้แล้ว
ค่ะ
อ่า แต่ถ้าคุณผู้หญิงแบบผมอาจจะเป็นผมแบบพี่นุกงี้ผมตรงหรือว่าผมไม่อยากโศกมากก็อาจจะใช้รอนไฟรอนไฟฟ้าค่ะ
อืม อาใช่ ม้วนเข้าให้มันเหมือนกับแบบว่าเข้ามา
ใช่ ใช่ไหม อ่า แต่ว่าไม่ต้องม้วนแบบว่าถึงขนาดอัดแน่นแล้วฉีดสเปรย์อะไรอย่างงี้นะ
อืม
ม้วนแล้วก็ทิ้งไว้พอเวลาเราจะออกจากบ้านเนี่ยที่แรก อ่า มันเป็นแบบว่าวิธีสักนิดนึงที่ที่แรกเลยนะคะ
ค่ะอืม
อ่า อย่างในภาพ เวลาเราม้วนเนี่ยอาจจะม้วนแน่นสักนิดนึง
อา ค่ะ
ม้วนให้แบบแน่นๆเป็นเกลียวเด้งแบบสมศรีอ่ะ <laughs> อ่าใช่
อ้อ ให้มันลอนตุ๊กตาเลยอะอืม
ใช่แต่พอเวลาจะออกบ้านใช้มือค่ะ สาง สางออกมาแบบว่าให้เยอะที่สุด
ใช่ ก็บอกให้ ให้ก้ม ก้มนิดหนึ่ง แล้วก็แบบทำให้มันยี
ใช่
ๆ แบบให้มันฟุ้ง
อ่า นั่นแหละ แล้วก็จะได้ทรงผมที่แบบว่าดูเป็น volume แบบเก๋ๆดูเป็นผู้หญิงแบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเป็นแบบนี้แต่ผมฉันตื่นมาแล้วสวยเองเป็นแบบนี้เองอะไรแบบนี้อ่า
ๆเกาหลี อืม ประมาณนั้น นะค่ะ
นะคะ อ่า ต่อมาเป็น headband ค่ะ อย่างที่แฟชั่นที่เราบอกว่าคุณผู้ชายมักจะไม่ค่อยชอบ
ค่ะ อ๋อ ที่บอกคาดผม
อ่ะ
คาดหน้าผาก
ใช่ แต่ว่าทรงนี้มันสามารถช่วยชีวิตคุณผู้หญิงได้
อะไรงี้นะ
ตรงที่แบบว่าคุณไม่รู้จะทำทรงอะไรจริงๆ
อา ใช
อ่าแค่คุณปล่อยผมตรงใช่ไหม
่
แล้วก็มีเจ้า headband เนี้ยสักอัน สักอันหนึ่งอะคาดไว้เลือกอันที่เก๋ๆอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ช่วยให้คุณรอดได้แล้วในวันนั้นนะ
ค่ะ ใช่ ๆ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยผมแบบว่าผมหนีบตรงไปเนี่ยอาจจะแบบว่าดูธรรมดาไง
อืม
ดูแบบป้าอะไรเงี้ย
ดูแบบดูเรียบเกินอะอืม
เออ ถ้าเกิดว่าแบบว่ามีคาดหน้าผากหรือว่าแบบว่าคาดหัวมาสักนิดนึงใช่ไหม
มีอะไรติดเล็กน้อยก็จะดูดีขึ้นนะ
อ่ารอดแล้วง่ายไหมล่ะ ง่ายมาก
ง่าย ๆ ๆ <chuckles>
ค่ะอ่า ต่อมาทรงสุดท้ายที่นำมาเสนอในนี้ก็คือสารพัดเปีย
ค่ะ
อ่า สารพัดเปียก็คือแบบว่าคิดเปียอะไรได้ก็
ผมเปียนี่ก็ช่วยชีวิตนะ วันไหนไม่ได้สระผม <chuckles>
ใช่ ใช่ไหม ถักๆก็อาจจะแบบว่าเปียหลัง
มันจะเปียได้ง่ายมากอืม
เปียหลังเปียข้าง เปียคาดหน้าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงก่อนที่แบบว่าน้ำชาไง
อืม
น้ำชาฮิตใช่ไหม
อ๋อเปียมาตรงหน้าผากนะอืม
ใช่ก็ปิดไว้ตรงหน้าผากอันนี้ก็ แต่เขาบอกว่าอันนี้คุณผู้หญิงก็อาจจะต้องใช้ความแบบว่าแบบเหมือนใจเย็นหน่อยอะ
ความ งานฝีมือนิดหนึ่งแหละ
ใช่
เปียผมอะอืม
นะคะอ่ะ เราเคยเจอเปียผมแบบที่แบบว่าเหมือนตอนถักอะถักแน่นๆนะพี่นุ๊ก ถักแบบแน่นมากเลยนะ
อืม
แต่พอถักเสร็จแล้วเขาใช้ อ่า หวีอะค่ะ หางแหลมอะ
ค่ะ
เออ ดึงออกมาสะกิดสะกิดดึงมาให้มันยุ่งๆอะเออ
ฮะ
มันก็สวยดูอีกแบบนึง
อืม
ก็ดูเป็นเปียแบบเหมือนเปียยุ่งๆอะไรเงี้ยนะคะอ่ะ
ยุ่ง ๆเออเนาะ
ก็นำมาฝากเอาไว้เป็นห้าทรงที่แบบว่าคุณผู้หญิงเชื่อว่าสามารถทำได้หลายๆคนน่าจะแบบง่ายนะเออ
ค่ะ อืม ใช
ก็เลือกเอาว่าคุณสะดวกแบบไหน
่
แล้วก็อยากจะแมทกับชุดแบบไหนนะคะ วันหยุดสบายๆแบบนี้ก็
ค่ะ ใช
ลองมาใช้กัน
่
เพราะว่าเป็นทรงผมที่แบบว่าไม่ต้องแบบเยอะนะ ไม่ต้องใช้สเปรย์
ไม่ต้องอะไรมากใช่
ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะอืม
ต้องรายละเอียดอะไรมาก แล้วแบบเปียผมอะเชื่อได้ว่าหลาย ๆ คนผู้หญิงเนี่ยทำเป็น
อืมค่ะ ใช่
ตอนเด็ก ๆ ก็ต้องแบบแม่ต้องเปียผมแล้วแบบเด็กผู้หญิงก็อยากทำเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ เออ จะบอกว่าเนี่ย
ก็จะฝึกเปียเอง
น้องสาวจีถักสวยมากเลยเชื่อไหมแบบว่าแบบเราเนี่ย
อา
เราเนี่ยยังถักไม่เป็นเลย แต่เขาแบบว่าบอกพอเรากลับบ้านแล้วชอบบอกถักเปียให้หน่อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวบิดไปทางนั้น
แบบใช่
บิดมาทางนี้ใช่ไหม
จะสารพัดเปียมาก ไม่รู้แบบเหมือนเขาอยู่โรงเรียนเงี้ย
อืม
อยู่กับเพื่อนแบบเพื่อนผู้หญิงเขาก็ทำไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่อย่างเงี้ย
อา ทำให้เพื่อนอืมใช่ เหมือนที่โรงเรียนเคยมีเพื่อนอะเปียเป็นรูปหัวใจอะ
ค่ะ อ๋อ เก่งเนาะ
เปียเป็นสองเส้นแล้วแบบให้มันวนกันเป็นรูปหัวใจสวยมากแต่จริงๆวิธีใน
เออ
YouTube มีเยอะแต่ว่า
ค่ะเออใช่ ๆ
คือถ้าเกิดเราจะมาเปิดเนี่ยอธิบายมันยากมาก
ยากมากใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสเนี่ยเข้าไปใน YouTube ก็ได้
ค่ะ
แล้วก็ search หาเรื่องราวเกี่ยวกับเปียผมเยอะ
อืม ใช่ เพราะว่าว่าง
อืม
ๆ บางทีไม่ทำอะไรก็เสริมความรู้ให้กับตัวเองนะ เรื่องความสวยความงาม
ใช่ก็นั่งแบบว่าเมื่อยมือกันไปอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ก็ลากคนแถวๆบ้านมาเปียให้ก็ได้
ค่ะ เออใช่เพราะบางทีทำตัวเองอาจจะแบบว่ายากไง
อาจจะไม่ถนัดใช่
ลองกับคนอื่นก่อน เพราะว่าถ้าลองกับคนอื่นได้เนี่ย มาทำกับตัวเองก็จะง่ายขึ้น
ก็น่าจะได้
อืม
ง่ายขึ้นอืม
เพราะว่าเมื่อก่อนขนาดเปีย สาม เส้นอะเรายังถักตัวเองไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
แต่ว่าว่าหัดคนอื่นก่อนไง
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้ได้หรือยัง
ตอนนี้ได้แล้วถือว่าเป็นเปียเบสิกไง <chuckles>
ได้แล้วนะจะเอี้ยวไปทางนั้นทางนี้ เออ เบสิกสุดๆแล้วนะคะ
ใช่
ยังไงก็เป็นทรงผมที่แบบว่าทำได้ในทุกๆวันด้วยแหละอืม
ค่ะ อืมใช่ง่าย
แล้วก็วันหยุดก็สบายๆนะคะ
ค่ะแต่ว่าก็ต้อง ล ต้องเลือกด้วยนะ ไม่ใช่บอกว่าทรงผมอันนี้สบาย
อืม
ๆ แต่ว่าไปดังโงะกับชุดเดรสแบบว่าราตรีนี้ก็ไม่ไหวนะ
<chuckles>
แบบใช่
ใช่ มันจะมายุ่งเหยิงเกาหลี แล้วก็ชุดเรียบร้อยมันก็เป็นไปไม่ได้
ค่ะ เออนะดูดูหน่อยแล้วกัน
ให้มันเหมาะสมกันนะคะเอาล่ะ
ค่ะอืม
เรื่องราวต่อไปนะคะ ที่นำมาฝากกันเกี่ยวกับเคล็ดลับในการลองเสื้อผ้า
ค่ะ
ลองอย่างไรให้ปลอดภัย
อืม
ภัยที่จะเกิดของผู้หญิงในห้องลองเสื้อผ้าอย่างที่เราเคยรู้กันเกี่ยวกับแอบถ่าย
ค่ะ ใช่ ๆ กล้องติดต่าง
กล้องติดไว้ตามมุมนั้นมุมนี้
ๆ ค่ะ
เดี๋ยวนี้กล้องยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ หลายๆคนก็คือไม่รู้ตัวว่าโดนถ่ายไปอะไรเงี้ย
ใช่ เออค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าออกมาเตือนกันแล้วว่าให้ดูดีๆ
อืม ใช่
ว่าในห้องลองมันมีซอกมุมเล็กๆ หรือว่าตรงไหนที่เสี่ยงว่าจะมีกล้องเล็กๆติดอยู่หรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือว่าถ้ามีแสงไฟมีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ
อืม ค่ะ
และมีสิ่งร้ายอีกหลายสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราคือโรคติดต่อ
อ้อ
เรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าลองมากหน้าหลายตา
ใช่ ๆเพราะว่าใครมาลองไว้มั่งก็ไม่รู
ใช่ เพราะว่าร้านที่สามารถให้ลองเสื้อผ้าได้เนี่ย
้ ค่ะ
คนก็จะยิ่งลอง ลองได้ เออฉันจะลอง
อืมๆบางทีแบบมันมีคุณสาว
ลอง ลอง ลองอย่างเงี้ย
ๆ บางประเภทไง ที่แบบรู้อยู่แก่ใจแล้วแหละว่าฉันไม่ซื้อ
อืม
<chuckles> แต่แบบอยากลองใส่ใช
แต่อยากลองอยาก่รู้ว่าถ้าไปเจอร้านถูกกว่านี้ก็จะได้ซื้อ
นะ ค่ะเออ
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วหลายอย่างค่ะ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับโรคตาแดงก็ติดกันได้นะ
อา ติดทางเสื้อผ้าเหรอคะ ลองเสื้อผ้า
ใช่ติดทางเสื้อผ้าบางทีแบบถอดแล้วมันอาจจะโดน บางทีเนี่ยเชื้อโรคตาแดงมันก็จะอาจจะอยู่ในมือก็ได้นะคะ
เออ ๆค่ะ
หรือว่าจะเป็นโรคเชื้อรา กลากเกลื้อนนะคะพวกหิด
อืม
พวกเหา พวกโลน เชื้อไข้หวัด โหดร้ายนะ
เออ เนี่ยน่ากลัวมาก
โหดร้ายนะ เชื้อไข้หวัดด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ชันตุนะคะ
อืม
แล้วก็รังแคก็ติดกันได้อืม
อ๋อ เออ รังแคนี่พอเข้าใจนะ ติดตามเสื้อผ้า
ใช่ เพราะบางทีแบบออกมาก็หมุนสะบัดกันใหญ่เลย ลองเสร็จนะคะเขาบอกว่าหลีกเลี่ยงนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าคุณไปจะไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ย ต้องไปลองเนี่ย
อืม
ให้เตรียมตัวไว้ก่อนเลยนะคะ ด้วยการเลี่ยงที่จะแบบลองพวกชุดชั้นใน
อ้อ
ชุดชั้นในต่างๆ คือแบบว่าใส่ที่เคยใส่ไปแล้ว หรือว่า
อืม ๆ
ยี่ห้อที่มีไซส์แน่นอน
ค่ะ เออจริง
ที่เราไม่ต้องไปลองอะไรเยอะอ่ะอืม
จริง ๆ ก็ไม่สมควรจะลองเปล่า ชุดชั้นในอะ
มันแนบตัวเลยนะ
<chuckles>
แล้วมันแบบสัมผัสกับส่วนแบบบอบบางอ่ะอืม
เออ เพราะว่าคุณผู้หญิงนี่ค่อนข้าง เรา เราต้องบอกว่าเกือบทั้งชีวิตเปล่า ที่เราอยู่กับชุดชั้นในอะเราน่าจะมีความคุ้นเคยหรือเคยชินกับไซซ์ของเรา
อืม ใช่ คือให้คิดภาพให้น่ากลัวไว้ว่า
ค่ะ
ก่อนที่คนที่จะมาลองก่อนหน้าเราจะมาอาจจะแบบว่าเหงื่อโชกตัวโทรมกายมาแล้วแบบอืม
เออใช่ ใช่ไหม แค่ แค่แบบว่าเรานึกภาพแบบ
สกปรกแล้วอะ
ไม่ต้องมีเหงื่อหรอก ให้แบบสวยสาวแค่ไหนเงี้ยแต่แบบว่า
ทั่วไปเนี่ยแหละอืม
มัน มันก็เป็นของภายในที่มันไม่น่าใช้ร่วมกันอยู่แล้ว
อย่างบางทีเพื่อนกันยังใช้
เออ ไม่ได้นะไม่ไม่นะ <chuckles> ใช่
ใช้ด้วยกันไม่ได้เลยเออไม่ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะก็คือสกปรกแล้วคือหลีกเลี่ยงดีกว่าการจะลองพวกชุดชั้นในหรือว่าเสื้อชั้นในต่างๆนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะควรที่จะเตรียมพวกเสื้อชั้นในที่แบบว่าอาจจะคลุมตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ใส่ไว้จากบ้านเลยเพราะว่าป้องกันที่จะมีเชื้อโรคมาสัมผัสผิวหนังโดยตรง
ค่ะ อ๋อ
บางทีอาจจะใส่เกาะอกไปก็ได้เกาะอกตัวยาวอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม กันโป๊ไว้นะกันแบบว่าเกิ่ดมันฉุกเฉิน
ใช
เกิดมีกล้องมีอะไรจริง ๆ ที่เราไม่รู้ อย่างเงี้ยอย่างน้อยก็ไม่เห็นหมดเงี้ยใช่
อืมจะได้แบบเป็นเสื้อกล้ามรัดกุมไว้นะคะก็จะช่วยได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งคือก่อนที่จะลองต้องสะบัดก่อน
ค่ะ เออๆค่ะ
ถ้าต้องลองจริงต้องสะบัดสะบัดสะบัดเลยถึงแม้บางทีบางเชื้อโรคอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่บางเชื้อโรคมันก็ต้องหลุดบ้างแหละ
ความสบายใจ
ใช่เพื่อความสบายใจของเรานะคะสะบัดสะบัดสะบัดก่อนนะคะกันที่มันเลอะเทอะนะคะและอีกอย่างหนึ่งกรณีเสื้อผ้ามือสอง
ค่ะ อืม ค่ะ อา
รองเท้ามือสองเดี๋ยวนี้ขายเยอะ
ใช่ๆ
ตามช็อปแพงๆก็มีนะของมือสอง
เออ ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าไม่ควรที่จะลองอืมเขาบอกให้หลีกเลี่ยงดีกว่าในช่วงนี้ด้วยอย่างที่เคยเตือนไปใช่ไหมเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่
อืม ค่ะ อา อืม
บางทีเขาไม่ได้ทำความสะอาดก่อนนะคะก็หลีกเลี่ยงไปดีกว่าอืม
ค่ะ ก็ถ้าเป็นมือสองเอาที่แบบว่าเราแน่ใจไหม
ใช
แน่ใจว่าฉัน่ใส่ได้แน่ ๆ หรือว่าแบบเอาที่แบบไซซ์ที่มันไม่ได้รัดมากอะไรเงี้ยใช
อืม ที่มันชัวร์ที่มันเป็นมาตรฐานน่ะเพราะบางทีข่องมือสองมันก็จะเป็นแบรนด์เนม
อืม
แล้วไซส์อะไรมันแน่นอนไง
เพราะอย่างน้อย เพราะขึ้นชื่อว่ามือสอง พอเราเอากลับมาเราต้องต้มก่อนอยู่แล้วเปล่าเนาะ
ใช่ต้องต้มต้องซักต้องแช่ดีๆเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลองเสื้อผ้าตอนตัวเปียกที่บอกเมื่อกี้ไง
ค่ะ อา ใช่เหงื่อเหงื่อแบบ
กากเกลื้อนเหงื่อใครแล้วก็กลิ่นตัว
อืม ค่ะ
อันเนี้ยติดกันได้เพราะมันเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มันฝังอยู่ในตัวเราเงี้ย
เออ ค่ะ อืม
นะคะน่ากลัว
อันนี้ต้องฝากถึงแบบหลาย ๆ คนด้วยนะ ไม่ใช่เพราะ ไม่เฉพาะว่าให้เราระวังตัวเรา
ให้เราระวังใช
ใช่ต้องบอกกับทุกคนด้วยว่าเวลาคุณจะไปลองเสื้อผ้า
่
อย่างเงี้ย ก็เหมือนแบบ
อืม
นึกถึงใจเขาใจเราอะ
ต้องดูตัวเองนิดนึงว่าเออเรามีโรคติดต่ออะไรหรือเปล่าที่มันจะไปยังคนอื่นได้อะไรเงี้ยเออ
ใช่ เออใช่ไหม ถ้าแบบว่าเราไม่พร้อมจริงอย่างพี่นุ๊กบอกเงี้ย ถ้าไปออกกำลังกายมาเหงื่อโซมเลย อย่างเงี้ย แล้วแบบมาเข้าห้างสรรพสินค้าอยากจะลองชุด
อืม
เงี้ย
ใช
แล้วก็ไป่ลองซะอย่างงั้น เราก็แบบเหมือนมีวินัยกับตัวเองหน่อยไหม อย่างเงี้ยคิดถึงแบบว่า
ใช่มีเขาเรียกว่าจิตสำนึก <chuckles> ใช่ <chuckles> นิดนึง
ใช่ๆ อา มีจิตสำนึกหน่อย เลือกเลือกแบบคิดถึงคุณลูกค้าคนต่อ ๆ ไป เพราะว่าบางทีเราลองแล้วอาจจะไม่ได้เอาก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมเออ
อืม
นะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยตามมารยาทต้องมั่นใจว่าเอ้ยเราชอบจริงๆอะแล้วเราจะซื้ออย่างเงี้ย
เออ ๆใช่ไหม แล้วก็ขอลองค่ะ
ถึงไปลองใช่แต่ว่าก็เคยบ่อยนะ
ลองแล้วไม่เอาใช่ไหม?
<chuckles> ลองแล้วแบบก็ใส่แล้วมันไม่เหมาะจะเอาไปทำไมอะ
ไม่บางทีแบบว่าเราเห็นมันอยู่ในไม้แขวน ร โอเคไงแต่พอมันมาอยู่กับเรามันไม่โอเคไง
มันจะสวยใช่
อันนั้นก็สุดวิสัยจริง
ถูกต้อง
ๆ ใช่ไหมก็เข้าใจ
เออพอพูดถึงเรื่องนี้นึกถึงเรื่องเกี่ยวกับไม้แขวน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขายเสื้อผ้าใช่ไหมแขวนไหลลู่ๆใช่ไหม
เออ ๆ ใช่
มันหลอกตามากค่ะคุณผู้ชมจริงๆ
<chuckles> มันทำให้สวยใช่ไหมคะ?
ถ้าคุณเป็นสาวไหล่กว้างเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างอย่างพี่เป็นคนไหล่กว้างใช่ไหม
ค่ะ เออ ค่ะ
เขาบอกว่าไอ้เสื้อที่แบบใส่ไม้แขวนไหล่ลู่อะมันดูดีแต่เวลามาอยู่กับ่เราอะมันดูไม่ดี
อืม ใช เออใช่เพราะเราอันนี้เราได้ยินจากปากพ่อค้าโดยตรงเลยนะบางทีแบบว่า
อืม มันหลอกตา
เอ่อไม้แขวนธรรมดานี่แหละพี่นุ๊กแบบว่ามันไม่ได้ทำมาเพื่อให้จะให้ลู่โดยเฉพาะแต่เขาเอามาดัดอะดัดให้มันงออย่างเงี้ยใช่เขาบอกว่ามันจะได้สวยเออ
จะอา อืม เสื้อผ้าจะดูดีขึ้นอืมนะคะ
นะคะก็เป็นกลยุทธ์ของเขาไป
ใช่ แต่เราก็เป็นกลยุทธ์ของเราด้วยในการไม่หลงกลเขานะคะ
ค่ะ เออ ใช่เห็นก็อาจจะแบบว่าแอบหยิบออกมาแล้วก็
เพราะพลาดมาหลายครั้งอืมกะไหล่ผิด
เออ ใช่ไหม เพราะว่าบางทีแบบว่าอยู่ในไม้แขวนอย่างที่บอกอยู่ในไม้แขวนอยู่ในหุ่นอะไรเงี้ยโอ้โฮสวยมากบางทีชะล่าใจไงเพราะว่าบางร้านเขาก็ไม่ได้ให้ลองใช่ไหมคิดว่าสวยพอใส่พอเอามาใส่กับเราจริงๆโอ้มันไม่ได้
อืม ใช่ อืม ต้องลองถอดออกจากไม้แขวนแล้วก็มา มา มาขึงกับไหล่ดูอะ
ทาบ อืมใช่
ว่ามันพอดีไหมนะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยแหละเป็นวิธีการลองเสื้อผ้าที่ปลอดภัยไร้โรคภัยไข้เจ็บ
อืม ใช่
จะได้ไม่ต้องมาเยือนนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือจะได้แบบว่า
ค่ะ
ถ้าเจอร้านที่เออใช่นะระวังตัวดีๆด้วยนะคะอืม
ระวังตัวอะไรงี้ใช่ไหมอืม ค่ะ ก็อย่างว่าแหละน่ากลัวจริงๆนะแต่จีอะเป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าไม่ชอบเข้าห้องที่มันลองชุดลองอะไรเงี้ย
อัดอะ <chuckles>
เออไม่ไม่ใช่ว่าแบบว่าไม่ว่ามันจะแบบดูน่าเชื่อถือขนาดไหนแต่เราก็กลัวหนึ่งเลยที่แบบพอเราเข้าไปเราจะต้องมองแบบมองเพดานอย่างแรกเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมเพราะ มองก่อนอืม เพราะบางห้างเขาจะแบบตัดโล่งนะ
ใช
แล้วข้างบนก็เป็นผิวห้างปกติเนี่ยแหละอืม
่ เออๆแล้วยิ่งถ้าแบบว่าอันไหนเป็นฝ้าเป็นแบบหมู่เป็นหลืบเป็นมุมอะไรเยอะจะน่ากลัวมากแล้วแบบว่าเลี่ยงที่จะแบบว่าไม่ลองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ใช่ ๆ อืม นะคะก็ไปห้างที่เขาแบบมีห้องลองอย่างเป็นมาตรฐานดีกว่าเดี๋ยวนี้ตามโลตัสบิ๊กซีก็มีแบบว่าแผ่น
ค่ะอืม ใช่ๆ
เป็นคิวให้แล้วมีคนเฝ้าอะไรเงี้ยก็โอเคเขาก็กลัวเสื้อผ้าเขาหายด้วยเนาะ
<chuckles> ค่ะเออก็ ใช่ๆแต่แบบว่า
ใช่นะคะ
น้ำคงไม่แย่ไปเสียหมดทุกที่หรอกมั้งเพราะว่ามันก็เสี่ยงกับเขาด้วยแหละเนาะที่แบบว่าจะมีกล้องอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ อืมใช่ต้องดูดีๆ แล้วแต่คุณด้วยอืมใช่ๆนะคะ
นะคะ
อืม
อามาเรื่องของจีบ้างดีกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโดนหลอกอืมเรื่องที่แบบว่าคุณๆมักจะโดนกันบ่อยเลยนะคะอา
เอาล่ะ อีกเรื่องหนึ่ง อืม ไปกับโดนหลอก
ช
ไปโดนหลอกกันช่วงหน้า <chuckles> ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ไปโดนหลอกไปโดนหลอกกันช่วงหน้าดีกว่านะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ ค่ะ